อู่สีพีพีช็อป สองพันห้าไล่ข้าง สองพันห้ารถบ้านฝาหน้าสัมพันธ์ อู่นบ เลนบีชะอู่ช่างเอวังน้อย คันนี้เป็นหนึ่งจุดเก้า
บริวารไปเรื่อยๆนะครับ เครื่องยนต์สองพันห้าครับ
หนึ่งจุดเก้าหนึ่งจุดแปด เลนบีเป็นหนึ่งจุดเก้านะครับ
จุดเก้าปีสองพันห้าครับ
สิบสองสี่สี่สองครับสิบสามหกหนึ่งห้าครับ
รุ่นต่อไปครับมาครับ มากันใน